ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ ซี จี คอมกูกากนะครับผมวันนี้เราพบกับเกม Red Alert ภาคสองในแคมเปญของ
Construction complete.
ฝั่งสหภาพโซเวียตนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่วอชิงตันดีซีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Destroy monuments to receive a cash bonus from Moscow.
ผม ก็ ทำหน้าที่ จับตัว
Building. New construction options.
เจ้านายพลที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์นะครับผมตามคำสั่งที่ยูริวาน ขอเรามาให้ทำนั่นเองนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
Construction complete. New construction options.
ตอนนี้ผมก็
Building.
หาคนไปลาดตระเวนแถวๆนี้ก่อนนะ โอเคตรงนี้เหมือน จะไม่มีคนแล้ว
Construction complete.
โอเคครับสร้าง ป้อมขึ้นมานะ โอเคผมขอตั้ง Desolator เป็นตรงนี้นะเป็น หน่วยที่หนึ่ง
Construction complete. New construction options.
มาอีกแล้วนะศัตรูมาอีกแล้วนะ
Training. Building.
อ่าอยู่ตรงนั้นเองได้ หลบก่อนครับหลบก่อนเดี๋ยวโดนนะ
Unit ready.
รถถังสองชนิดนี้ให้ไปเป็นหมู่ สองนะครับ
Construction complete.
เดี๋ยวให้
Ore miner under attack.
Desolator จัดการไปนะ
Cannot deploy here.
ไม่ต้องอะไรมากครับผม <laughs> แล้วก็ Engineer
Unit ready.
ไปครับ Flak Track นี่ผมยังไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่เพราะว่า โซเวียตยังไงก็ไม่มีเครื่องบินใช่ไหมครับ
Building.
เออเราก็ไปกันแค่นี้พอนะ
Unit ready.
ดูเหมือนศัตรูจะ อยู่แถวนี้นะนี่นี่อยู่ที่วอชิงตันดีซี White House นะตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นสถานที่ต่างๆที่เราสามารถทำลายได้นะเพื่อเอาตังค์
Unit ready.
เหมือนกับเล่นฝ่ายสัมพันธมิตรเมื่อก่อนเลยนะครับ โอเคผมสร้าง
Building.
Tesla Coil ขึ้นมาก่อนนะ เอาไปเสริมความความความเข้มแข็งให้กับ
Garrison.
อะไรเสริมเสริม แนวป้องกันเออ นั่นมามามาละมันมาละ
Unit ready.
โอเค นะโดนรถเก็บแร่เก็บไปด้วยนะ <laughs> มาครับมาครับเร็วๆครับโอ เค
Construction complete. New construction options.
รถเก็บแร่ครับ
Building.
วี ทรี Rocket สักห้าคัน
Training.
Engineer สักสองสามคน
Construction complete.
โอเคมาแล้ว โอเค ให้จับตัว
Unit ready.
ให้ยึด ทำเนียบขาวแล้วก็จับเจ้าคนทรยศที่ชื่อวลาดิเมียร์จัดไปโอเค โอเคชาร์จไฟไปนะ
Building.
มาครับไปตรวจแมวกัน ก่อนครับ
Unit ready.
อุ้ยเจอเจอป้อมป้อม
Unit ready.
ป้อม Tesla Coil
Construction complete.
จัดการครับจัดการโอเค เฮ้ยผมเจอฐานศัตรูว่ะ Engineer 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 ต้องจัดการมาซะแล้วไปครับ ฐานแม่ฐานแม่ฐานแม่ ถ้ายึดไม่ได้ผมก็ยึดมามาใช้เป็นของตัวเองไม่ได้ผมก็จะ อ่าขายทิ้งเลยนะ
Ready.
โอเคค่อยๆเข้าไปโอเคได้ละ
Building captured. Our base is under attack.
Engineer เข้าไป
Unit lost.
อุ้ยไม่ทันไม่ทันตายซะก่อน
Training.
สักห้าคนอะ โอเคตอนนี้ฐานคน ลาก่อน
Unit ready. Structure sold.
ยิงครับยิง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 มันยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมัน Conscript อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
Unit ready.
สวยโอเค Tesla Coil อันเดียวไม่น่าจะหยุดไม่น่าจะหยุดได้นะครับ
Building. Unit ready.
โอเค มากองกันตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ขอ Terror Drone สักสองสามตัวมาเปิด map นะ
Unit ready.
ค่อยๆมาครับ เสียงงิกงิกนี่คือเสียง วี ที Rocket แน่นอนเลยเนี่ย โอเค Battle Lab เรากำลังสร้างนะ
Unit ready.
ก็ Desolator สองสามตัวเพื่อมา
Training. Unit ready.
จัดการทหารราบนะ โอเคเดี๋ยวดูซิว่าทำได้หรือเปล่า
Unit lost.
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
Our base is under attack.
โอเคไม่ได้อะงั้นก็
Building captured.
เรียบร้อย
Construction complete.
ไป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 
Unit ready. Unit lost.
โอเคขาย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 
Unit ready. Structure sold. Building captured.
<laughs> ได้ผู้ขายเลย
Unit lost. Unit ready.
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวยิงหน่อยดิผมไม่อยากให้เกิด damage กับรถถังตัวเองนะ
New construction options.
โอเค อันนี้เป็นหน่วยที่สามดีกว่าโอเค
Building.
ฐานซ่อมนะสร้างก่อนนะเพราะต้องใช้ เพื่อมี Terror Drone มาจู่โจมเรานี่ถือว่าซวยเลยนะ
Unit ready.
โอเคไปละ เดี๋ยวให้ วี ที Rocket จัดการ Tesla Coil นะ
Construction complete.
โอเคฐานซ่อมมาแล้ว
Unit ready.
ระเบิดครับระเบิดตุ้มโอเค ลุย เฮ้ยให้เอ้ยเอ้ยให้ Desolator เข้า Desolator ปลอดภัยกว่า โอเค เข้าเลยครับ ไปเลยไปเลยไปเลย Engineer ไปเลย ไม่เหลือแล้วนะ Engineer
Training.
โอเคเราก็ทำลายฐานไฟฟ้าครับผม โอเคเรียบร้อยครับเสร็จ
Unit ready. Structure sold.
เจออีกแล้วนะมีรถเก็บแร่นะเออฐานเก็บแร่นะ
Unit ready.
มาอีกครับมาอีกเรื่อย ผมว่าตรงนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างแหละเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าตอนที่เราเล่นฝั่งสมานมิตรอ่ะมันจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อนุสาวรีย์เจฟเฟอร์สันอยู่นะผมคิดว่าน่าจะมีแหละน่าจะมีอะไรให้เราเก็บแถวๆนั้น นะคิดว่า โดนครับโดนโดนโดน ทำลายทำลายทำลาย สวย ไปครับไปครับ เอาป้อมป้อมทำลายสิครับ อ่ะ engineer
Unit ready.
Engineer มาแล้วครับ เข้าไปเลย เอาทหารทหารราบบัง โอเค อันนี้ โอ้ยได้ยินเสียงหมาหมา โอเคไปเลย ส่วนนี้ก็ ตรงนี้ครับ เรากลับมาที่ฐาน ไป ทางนี้ครับทางนี้
New rally point established.
แหม วิ่งเร็วแต่ว่าเปิด map ได้ไม่ค่อยกว้างอ้าวสะพานสะพานขาดครับ
You are a fool, General. Yuri is playing you like a puppet. You will never capture General Vladimir.
เอาเละ เหมือนมาขู่เรานะว่าเราโดนยูริหลอกใช้นะซึ่ง ก็ดูท่าแล้วน่าจะใช่นะครับ โอเค มา ไปเลยครับ conscript ผมเอามากัน Terror Drone ฝั่งฝั่งศัตรูนะ โอเค เจอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพียบเพียบเพียบเยอะเยอะเยอะครับเยอะ ไล่มันสวย ชุดเดียวครับชุดเดียวเละเทะครับ โอเคไหนๆก็ไหนละทำลายครับ โอ้รถกระบะ ลองยิงดูเผื่อจะมีของ อันนี้ก็ทำลาย นี่ครับเจฟเฟอร์สัน Memorial ครับโอ้ได้ยศครับผม เละเทะครับเละเทะ ได้เกราะเงิน ได้เงินอีกแล้ว ดีครับดี โหได้ speed ครับแล้วก็มี เพิ่ม power ด้วยโอเค อู้ บุกได้สบายแล้วตอนนี้ เฮ้ยถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อน เอาแนวหลังเข้ามาใกล้ๆนิดนึงโอเค ให้มันโดนครับให้มันโดน สวย อ่าเละครับตรงนี้รู้สึกเธอโดนโดนเล่นงานไปแล้ว อ่าถล่มไปแล้วนะ สวยเข้าไปครับเข้าไป โอเคอันนี้เป็นเบอร์สองครับ
Ore miner under attack.
บุกเข้าไป อ้าว ทำลายสิครับรออะไรล่ะ
Ore miner under attack. Unit ready.
ระเบิดไปครับสวย
Unit promoted.
เอาเอายิงครับยิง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  เก็บกล่องครับเก็บกล่องโอเค ทำลายหมดครับใครอยู่ในระยะสายตา
Ore miner under attack.
สวยงาม บุกเข้าไปครับเดี๋ยวขอแบ่งเป็นสองทีมครับ อันนี้ไปทำลายรถแร่มันก่อนครับเพราะว่ารถแร่เราก็โดนเล่นเละเหมือนกัน ทำลายทำลายทำลาย
Ore miner under attack.
โอเค
Unit promoted.
ไม่เหลือครับผมได้กล่องมาแล้ว
Unit ready.
รวยเลยทีนี้ โอเคเลิกทำลายฐานรถแร่เราได้แล้ว Desolator ครับจัดการมันที
Unit speed upgraded.
สวย ไปอ่ามันไปแล้วศัตรู พวกรถเก็บแร่ฝั่งศัตรูมันมาบุกฐานเราเลยนะ เอา ยิงครับยิงครับต่อต้านเข้าไปโอเค ยิงยิงเอ้ยอุ้ยแมงมุมเกือบแล้ว เฮ้ย
Unit ready.
เฮ้ยมาอีกแล้วอุ้ยเกือบตายครับ ทำลาย
Now that the beacon is destroyed, the Americans are free from Vladimir's mind control.
สวย อ้าวตอนนี้คือฝ่ายอเมริกาโดนสะกดจิตอยู่นะก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะแต่ว่ามันก็ยิงมันก็ยิงเราอยู่ดีป่ะ นั่นไงมันยิงเราอยู่ ฆ่ามันฆ่ามัน สวยโอเค ค่อยเข้าไปครับค่อยเข้าไป
Ore miner under attack.
เรียบร้อย ครับ โอ้ได้ยศโอ้โหสามบั้ง
Unit promoted. Unit ready.
เอาเอายิงกันอีกแล้วครับยิงกันอีกแล้ว ไปครับไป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  ขนาบข้างสวยทั้ง ซ้ายทั้งขวา
Ore miner under attack.
ลุย ยิงให้เกลี้ยง สวยครับระเบิดครับเป็นขี้ไป ทำลาย ไม่เหลือครับผมโอ้โหคลิป กี่คันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกกับสี่สิบคันโอ้โหไป เอาเอามันเอารถถังออกมาต่อต้านครับผม ไลโนแทง โอ้แค่แค่คัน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  เอาเอามีมีเทสลาด้วยอ่ะ เทสลาด้วย เฮ้ยหมาหมาหมา สวยงาม โอเคครับ เริ่มครับ เริ่มเข้าไปได้แล้วครับ ทำลายให้หมดเลยครับ เรดาร์ก็ทำลายครับผม เอาให้หมด เอาให้หมด ฐานไฟฟ้าทำลายให้หมดครับ นี่ฐานแม่ใช่ไหม ใช่ลุย
Unit promoted. Unit ready.
เอาเอาโดนล้อมครับ โดนล้อม โดนล้อม โดนล้อมก็ไม่มีปัญหาครับผม โอเค สี่คันนี้ ไป สามสี่คันนี้ลุยด้านซ้าย นี่ลุยขวา โอเค โคนเข้าไปต่อครับ ทำลายฐานไฟฟ้าให้หมดครับ โดนอีกแล้วมาอีกแล้วครับ ก็เละเทะครับผม ไม่เหลือซาก อ่ะพอคลิปแพงหนึ่งคัน เจอสี่คันมาครับ
Unit ready.
เรียบร้อย ฐานคนก็เละเทะไปนะ โอเค จัดการมัน วี ทรี Rocket เบอร์สองไปครับ ไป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 
Unit
โอ้ โดน มีเทสลา โอ้โห ป้องกันอยู่ แล้วด้านซ้ายมีตึกด้วย แต่ไม่มีปัญหาครับ ลุยครับ ผมเชื่อว่า ไอ้รถถังอโพคาลิปเราอึดพอที่จะทำลายได้
Unit ready.
แค่นี้เอง ตาย โอเค เหลือไม่กี่คัน แต่ว่ายังลุยได้อยู่ครับ ทำลายให้หมดครับ สวย เละเทะครับ
Mission accomplished.
Нет, нет! Я нашел его!
General, do not listen to Yuri's lies! He is not...
Pay no attention, Comrade General. He no longer means anything to us. We now have a more important task at hand. The American President Dugan has surfaced here in San Antonio, Texas. Perhaps he intends to retreat to the Alamo. Recapture him and bring him under our control.
Establishing battlefield control. Stand by.
โหด่านนี้ให้เรามาจับประธานาธิบดีนะ เมื่อก่อนผมผมเคยเล่นด่านนี้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน มาดูนะว่าจะลุยได้หรือเปล่า
Incoming transmission.
นะหน่วยซิลขนาดนั้น เละ
Listen to me, you Soviet scum. You can root around all you want, but you'll never find me, and you'll never take me. You call yourself a general? <laughs> We're laughing at you, Red.
Battle control online.
ครับผมก็ในด่านนี้ให้เรามาจับตัวประธานาธิบดีนะ โดยเมน unit เริ่มต้นมีแค่นี้นะครับผม มีแค่ยูริ ซึ่งผมก็เดี๋ยวจะจัดการไอ้ จี ไอ ตัวนี้ยังไงดีเนี่ย ให้ตัวนี้ฆ่าทิ้งนะ ให้จำได้ก็คือแบบให้รถ ไอ เอฟ วี เนี่ยคือตัวสำคัญที่จะทำให้ผมชนะได้นะ ก็จะรอบๆตรงนี้น่าจะมีอะไรทำให้ผมสะกดจิต เพื่อสามารถไปถึงตัวประธานาธิบดีได้ ซึ่งคือคนนี้นะ ส่วนที่เหลือเป็นบอดี้การ์ดกับหน่วยซิลทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้ที่ผมเห็นก็จะมีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ sniper ตรงนี้นะ ซึ่งก็จะพยายามลองเล่นดูนะ จัดไป สะกดจิต engineer ก่อนครับ เพื่อยึด
Building captured.
แล้วก็ยึด ก่อนที่ตัวนั้นจะเข้าไป อุ้ย เฮ้ย อย่าเข้า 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 โอเค เกือบไป เกือบไป
Building captured.
โอเค ได้แล้วนะ
New construction options.
ผมจะพยายามไม่ให้ยูริตายนะ ถ้ายูริตายหมดนี่คือจบเกมเลยนะแต่นี้ โอเค แล้วให้ยูริคนนี้เข้ามาครับ แล้วก็ค่อยๆมาตรงนี้ จริงๆอ่ะ ไอไอ sniper เนี่ยไม่สามารถยิงข้ามได้นะ เออ ผมก็เลยจะทำอย่างนี้ดู แต่แต่ยูริมันสามารถสะกดจิตข้ามได้ไง เออ ทีนี้ก็ โอเค ออกมาครับ เดี๋ยวให้รถถังทำลายนี่ครับ โอเค สะกดจิต ไป อย่าทำลาย อย่าทำลายฮอครับ เหยียบ เหยียบมัน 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 เออ เหยียบมัน
Unit
สวย โอเค แล้วก็ sniper ใส่ครับ สวย เอาละ แล้วมันก็ยิง เดี๋ยวให้ตัวนี้ ให้ ไอ วี ยิงกำแพงฮะ ให้ให้ทะลุก่อนนะ ตอนนี้ก็ sniper เคลียร์ ตอนนี้ sniper ไม่สามารถออกไปได้นะ เพราะว่ามีนี่ครับ มีกันไว้อยู่สองอัน โอเคได้แล้ว
Destination, Commander?
โอเค เข้าไปไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเดินเอาครับ โอเค เราต้องใช้ sniper ให้เป็นประโยชน์ครับ ผมก็จะเอาตรงนี้เนี่ย เป็นจุดที่ผมสามารถเข้าไปได้ ก็เดี๋ยวให้ engineer เข้ามายึดฐานสองฐานนี้นะ
Training.
ให้ engineer เดินอ้อมมาปุ๊บ ตรงนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้นะ แล้วเราก็มี จี ไอ ด้วย แต่ ว่า
Unit ready.
จำกัดนะ ไม่สามารถสร้างได้เยอะมากขนาดนั้น เงินมีนิดเดียวนะ โอเค spy เราก็มีนะ เอาสัก อ่า มีกี่ เอากี่คนดี เอาคนเดียวพอนะคนเดียวพอ
Training.
Yes, Commander.
คิดว่าถ้า spy เข้าเนี่ยเราก็จะได้โคโน่คอมมานโดซึ่งราคาแพงมาก กว่าจะซื้อปุ๊บเงินหมดพอดี แต่ผมจะเอา paratroop นะ paratroop แล้วก็ฐานนี้
Eliminate.
โอเคเข้าไปใกล้ๆครับ
I love to camp.
เสียดายที่ sniper ผมไม่สามารถเข้าไปใน ไอ เอฟ วี ได้ ถ้าเข้าได้เนี่ยจะดีกว่านี้นะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังครับ โอเค ยิงหมาไปครับ โอเคได้ละ engineer เอ้ยไม่ spy spy ข้างหน้านี่มีหมานะระวังด้วยนี่มีหมาเต็มไปหมดเลยนะ
Give me a target.
โอเค
Destination commander. Outstanding.
ค่อยๆเข้าไปนะ
Yes, Commander.
The mind is quicker than the eye.
Destination commander. Ready to roll. Good to go.
เอาละครับ
High good to go.
มาแล้ว
Securing position.
เข้าไปเลยหนู
Unit reporting. Securing position.
เฮ้ยโดนยิงครับโดนยิง
Captured.
นี่โอเค ไฟฟ้ามันใช้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวให้ engineer ค่อยๆเข้าไปครับทำลายนี่ก่อนโอเคเรียบร้อยอย่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเฮลิคอปเตอร์ครับผม เข้าไปเข้าไปเข้าไปอย่าโดนยิงนะ
Engineering. Examining diagrams.
โอเค
New construction options.
ระเบิดงาม เอาละ
Give me a job. Get me close. Just get me close.
เดี๋ยวให้ ไอ เอฟ วี ไปไปบวกกับ ไอ เอฟ วี คันนี้ดีกว่านะฮะโอเค แล้วก็ spy spy โอเค spy อยู่นี่ครับ
Eliminate. I love to camp. Eliminate. Just get me close.
ระวังนะระวังนะถ้าอยู่ดีตายสักคนนี่เป็นเรื่องเลยนะ
Eliminate. Proceeding to vantage point.
Your mind is clear.
ระวังหน่อยนะระวังหน่อย
Proceeding to vantage point.
โอเค sniper ปลอดภัย ยิงหน่วยซิลครับ
Taking him
Unit promoted.
สวย สามดาวแล้วนะ
He's a dead man.
Tell me your wish.
Closing in. Sniper ready. Destination commander.
โอเค
Settling in.
อุ้ยระวังครับระวัง
Ready to roll. Closing
เดี๋ยวผมดูแป๊บว่าไอ้รถคันนี้มีกล่องหรือเปล่าถ้ามีก็ดีนะ โอเค
Unit promoted.
อ่ามีกล่องครับเงินหรือเปล่าเงินด้วย
Training.
จัดมาสิบคน ผมจะให้ จี ไอ มาเข้าตึกแล้วก็เฝ้าๆแถวนี้นะ สวยงามครับ โหเงินทั้งนั้น เงินทั้งนั้น
Unit ready.
มามาเรื่อยๆโอเคเข้าครับโอเคเดี๋ยวปลอมตัวก่อนนะเตรียมไว้
Unit ready.
เพื่อจะได้เข้าเอ่อเข้าไปในในนี้นะ เฮ้ยแต่ผมก็ซื้อโคโน่คอมโมโดได้เลยนี่หว่า เนาะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
Structure garrison.
แล้วก็ออกมาครับโอเคตรงนี้ยึดเอาไว้
Structure abandoned.
ยิงให้หมด
Garrisoned.
โอเคค่อยๆไว้ spy เย้ย
Unit lost.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Select target. Structure garrisoned.
โอเคครับโดนโจมตีไม่เป็นไรครับ โอ้ย Prism Prism Tower Prism Tower ใกล้เกินไปครับใกล้เกินไป โจมตีครับโจมตีโจมตี ไปลุย ยิงมันครับยิงมัน สวยงามดับไปหนึ่ง โอเคอ่าอ้อมครับ ต้องหาวิธีเข้าไปนะต้องหาวิธีเข้า
Give me a plan. Unit reporting.
โอเค
Give me a target.
นี่ก็อ้อมด้วยนะเฮ้ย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 โอเคค่อยๆเดินครับ
Fire zone securing position. Securing position.
โอ้ได้เกราะได้อะไรเยอะแยะเลยนะเงินก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยยูริยูริรีบไปได้แล้วยูริ โอ้ยมันไม่ได้โค้งมาตกใจหมด โอเค เข้าครับ
Unit promoted.
โอเคได้ยศครับ
Firepower upgraded.
โอ้สามยศนี่ไม่มีใครหยุดได้แล้วครับคันนี้
Structure garrison.
ความแรงของ ไอ เอฟ วี สามยศนี่มันสุดตีนะครับผมบอกเลย มาครับ แต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้ Prism Power นะเดี๋ยวตาย เฮ้ยเฮ้ยถอยครับถอยครับ Prism Power อันตราย ยิงมัน โอ้โหพลาดไปนิดเดียวไม่เป็นไร ทำลายครับทำลาย โอเค เรียบร้อยแล้ว ค่อยๆเข้าไปนะ เดี๋ยวให้ sniper ยิง นี่ครับ ต้องต้องผมต้องเคลียร์นี่ก่อนนะ ต้องเคลียร์ไฟฟ้าแล้วก็อะไรพวกนี้ก่อน ทำลายค่าค่า นี่ครับ สวย ยิง ยิง โอเคยิงอีก
Reinforcements ready.
ระวังนะระวังนะอย่ายิงโดนประธานาธิบดีนะถ้าโดนปุ๊บ quest fail นะผมเคยโดนมาแล้ว สวย โอเคโอเคโอเคตอนนี้ผมพอก่อนนะ คันนี้พอก่อนนะ ส่วนคันนี้เอาไปไว้ไกลๆนะ หรือโดนทำลายไปเลยก็ได้ครับไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไร เพื่อให้ยูริเนี่ยได้สะกดจิตได้นะ โอเคคนนี้ โอเค spy พร้อม เข้า โอเค spy พร้อมแล้วนะ วิ่งไปแล้วครับ ต้องระวังนะ
Give me a job. He's in my scope.
เดี๋ยว
Agent undercover.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Sniper
ผมรีบไปก่อนครับ ให้ ค่า ค่าพวกนี้ครับ โอเคพร้อม
Give me a plan.
อยู่ดีพร้อม
Commander.
Tell me your wish.
โอเคเข้า
Your minds are clear.
Building.
เรียบร้อยโอเคยูริสโก จิต
There's no resistance.
Enemy base powered down.
I know your thoughts.
โอเคสวย
Give me a job.
Mission accomplished.
สวย แค่นี้แหละครับผมไม่ยากมากด่านนี้ จับได้แล้ว
I think it is time we had a talk, you and I. When the Soviet Union was new, there were those of us that Stalin turned to for our particular skills. We were trained to turn men's minds to our will. This is Stalin's psychic legacy. I tell you this because you are too smart not to be curious. We have situation that odd little man Einstein has provided the Allies with a device that harnesses the energy from storm clouds overhead. Almost whimsical, but effective. Destroy this device with the nuclear missiles I will provide you, and get our forces moving again.
General, by now I have folded Vladimir's command into yours. The weather control device appears to be here in the U S Virgin Islands. Sir, I am not quite clear on your intentions, but if you have a move in mind, now is the time to tell me. Establishing battlefield control.
งานนี้ก็คือ เข้าไปทำลายเหมือน
Stand by.
super weapon ของฝั่ง
Greetings, Commander.
สัมพันธมิตรนะ
Your forces need to invade the Allied base and take over their battle lab. Get an engineer in there so we can pinpoint the location of their super weapon. When your men are ready, I suggest you begin your assault here, Commander. This beach is well defended, but it is also the only place to land your troops effectively. Good luck, sir. Battle control online.
โอเค ด่านนี้ก็คือได้คุมทัพเรือแล้วก็ยกพลขึ้นบกอีกแล้วนะผมโอเคผมก็จะขอหยุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมเอาไว้คลิปหน้าแล้วค่อยมาติดตามกันใหม่นะโอเคในคลิปนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะผมก็อย่าลืมกด
New construction options.
subscribe กันด้วยนะผมเพื่อจะได้ติดตามคลิปกันต่อไปสำหรับนี้รายการ ซี จี ก็ขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับไปเจอกันนะครับ